เคครับ เช้านี้ ขอตั้งชื่อเรื่องเลยนะครับว่า อโหสิกรรมที่ทำไว้ ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องค่อนข้าง ดูแบบว่า รุนแรงดูเศร้าๆดู มีความผิดอะไรนิดนึงนะครับแต่ก็คงไม่ถึงขนาดนั้น เอาเรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็คือว่าช่วงนี้ พอดีว่าอากงป๊า ป่วยนะครับมาอย่างต่อเนื่องน่าจะเป็นเดือนแล้ว เราก็ไปเยี่ยมแล้วท่านก็กลับบ้านแล้วตอนนี้ท่านก็กลับมาป่วยอีก นะครับ ขยายความอากงปานิดนึงอากง อันนี้พูดแทนลูกชายนะครับลูกชายจะเรียกว่าอากง นะฮะที่เรียกว่าป๊า ก็มีหลายคนที่เรียกคุณพ่อว่าป๊าอาปาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราก็จะเรียกว่าอากงป๊ากัน โอเคแล้วที่อย่างที่บอกว่ามีแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็เนื่องจากน้องสาว เป็นคนที่ follow กงป๊าอยู่นะครับ ในการเจ็บป่วยดูแลในเรื่องการเข้าโรงพยาบาลที่ไหนอย่างไรเขาก็จะประสานงาน แล้วล่าสุดก่อนหน้าจริงๆก่อนหน้านี้มีคำหนึ่งที่มันเตะใจนิดนึงก็คือว่า เหมือนกับเราคุยกันในพี่น้องมีพี่สาวมีน้องสาวแล้วก็ผมนะครับพูดถึงอากงท่าน ว่าเออแกเจ็บป่วยเป็นยังไงจะหายไหมอะไรยังไงเนี่ยแล้วน้องสาวก็พิมพ์มาในไลน์อันนี้เราคุยกันในไลน์กลุ่มนะฮะ ในกลุ่ม เขาก็พิมพ์ว่าโอเคเราก็ควรจะอโหสิกรรมให้เขานะแล้วก็ อธิษฐานหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เขา กลับมาหายดีประมาณนี้นะครับผมก็เลยมีความรู้สึกเตะใจตั้งแต่ครั้งที่แล้วละในเรื่องคำว่าอโหสิ คราวนี้ก็เคยคิดไปครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เอามาเล่าวันนี้เป็นวันที่ผมก็จะไปเยี่ยมท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับไปเยี่ยมอากงก็เลยมีความรู้สึกว่าเอะใจในคำว่าอโหสิที่น้องสาวพูดพิมพ์ไว้ในในกลุ่มนะครับก็เลยอยากเอามาขยายความ ผู้ชื่อเรื่องอีกทีก็คืออโหสิกรรมที่ทำไว้นะครับ อืม ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องภาษาหรือคำนี้มากมายนักแต่เอาตามทำความเข้าใจ แล้วก็ตามความเข้าใจของผมที่จะเอามาแชร์แล้วกันนะผิดถูกยังไงก็ขออภัยแล้วก็ถ้ามีความรู้เพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามาได้นะครับก็คือในความหมายของผมคำว่าอโหสิก็เหมือนการให้อภัย นะครับ กรรม เอ่อเวลาเราฟังคำว่ากรรมเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่มันทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ความหมายของผมคือกรรมคือการกระทำนะฮะอย่างที่เคยบอกไว้แล้วไอ้การกระทำดีบางคนมีเจตนาที่ดี นะครับไม่ได้พูดว่าประสงค์ร้ายหมายถึงว่ามีเจตนาที่ดีแล้วทำอะไรลงไปตามเจตนาของเขานะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นผลร้ายกับหลายคนหรือมีผลกระทบกับคนอื่นก็เป็นได้ นะอย่างเช่นออกนอกเรื่องไปนิดนึงในข่าวข่าวต่างๆนานาที่มีคนอ้างอิงพระพุทธเจ้าหรืออ้างอิงความเชื่ออะไรสักอย่าง นะ ผมไม่อยากจะมองเจตนาเขาไม่ดีนะ สมมุติว่าผมมองเจตนาเขาในมุมที่ดีว่าเขาแค่ รับรู้หรือมีความรู้สึกหรือมีญาณหรือมีอะไรก็ไม่รู้ล่ะจริงไม่จริงอีกเรื่องนึงแต่เขามีเจตนาที่ดีที่การที่ทำเนี่ยมัน เขาคงจะคิดว่ามันหวังว่าจะทำให้คนอื่นดีนะอันนี้มองในมุมมองที่ดีนะแต่ไอสิ่งที่เขาทำหลายอย่างเนี่ยมันเป็นผลกระทบในวงกว้างที่ทำให้บางคน กรรมในคำว่าอโหสิกรรมกรรมมันคือการกระทำนะฮะจะดีหรือไม่ดีใน บริบทไหนนั้นเนี่ยมันมองได้หลายมุมมากฉะนั้นก็ไม่อยากจะบอกว่าไอ้คำว่ากรรมมันคือกรรมไม่ดี นะเอาเป็นว่าว่ากรรมคือการกระทำและอโหสิเราก็ควรจะให้อภัยกับการกระทำทุกรูปแบบ นะครับให้อภัยใครยังไงนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเหมือนเดิมนะทุกครั้งที่พูดก็คือเริ่มจากตัวเองที่ต้องให้อภัยตัวเองเราก็คิดทบทวนว่าเราไปทำอะไรทั้งดีและไม่ดีทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรก็แล้วแต่ ก็ให้อภัยตัวเองก่อนว่าโอเคเราผิดเราพลาดเราต้องทบทวนเราต้องแก้ไข เราก็ต้องขอโทษเป็นเราก็ต้องให้อภัยตัวเองเป็นในระหว่างเดียวกันที่พูดเรื่องอากงตาขึ้นมาตลอดระยะเวลาที่เราอยู่กันมาห้าสิบกว่าปีเนี่ยมันก็มีทั้งเขาทำผิดทั้งเราทำพลาดทั้งเขาทำดี เราทำดี สังเกตว่าเรามันทั้งมีทั้งดีและไม่ดีฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคัดกรอง ตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเขาป่วยอยู่อะไรก็แล้วแต่แค่แค่ทำยังไงให้ความรู้สึกตอนนี้ที่เรามีต่อกันเวลาเราไปเจอกันเรานึกถึงกันมีแต่สิ่งดีๆนะครับก็คือการ ให้อภัยในทุกการกระทำที่ผ่านมาแล้วก็พยายามที่ให้อภัยในการกระทำต่อไปถ้าเรายังจะต้องอยู่ด้วยกัน นั่นคือความหมายของคำว่าอโหสิกรรม ของผมแล้วก็ที่ทำไว้ณ ตอนไหนก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายไม่ว่าใครจะทำอะไรกับใครใครจะมีความแค้นเคืองก็อยากจะให้คิดถึงว่าถ้าเราอโหสิกรรมให้กันได้สิ่งแรกที่เราจะได้คือใจเราจะเบาเพราะทุกอย่างมันน่าจะหาทางออกได้ง่ายดายมากขึ้นกว่าที่เราจะ ไปหมกมุ่นกับความแค้นความ เอาคืนความอะไรก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้แล้วกันขอให้ทำกันได้ ฝึกฝนไปด้วยกันครับ